สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระปิดตาเนื้อเมฆพัด ตามตำราทางไสยศาสตร์ เรียกว่าโลหะธาตุกายสิทธิ์ เป็นโลหะที่สำเร็จขึ้นด้วยกรรมวิธี การนำเอาแร่ธาตุมาหลอมรวมในเบ้า โดยมีการซัดน้ำว่านบางชนิดเป็นส่วนผสม อีกทั้งมีการบริกรรมคาถาปลุกเสกไปตลอดการหลอมผสมแร่โลหะ เมื่อสำเร็จออกมาจึงเป็นโลหะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว เมื่อนำมาสร้างวัตถุมงคลจะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษ นั่นคือ คุณวิเศษของเนื้อเมฆพัดต้องถูกสร้างตามตำรากรรมวิธีแบบโบราณ เมฆพัดเป็นโลหะที่ได้จากการเล่นแร่แปรธาตุตามตำราของไทยโบราณ เชื่อกันว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ มีฤทธานุภาพในตัวเอง เป็นโลหะที่เกิดจากการหุงแร่ด้วยการซัดด้วยกำมะถัน มีสีดำเป็นมันแวววาว และสีคราม มีกรรมวิธีการสร้างที่สลับซับซ้อน ในระหว่างหลอมต้องผสมตัวยาหลายชนิด มีกำมะถัน ปรอท ว่านยา เช่นไพลดำ ต้นหิงหาย ต้นโมกผา ขิงดำ กระชายดำ สบู่แดง สบู่เลือด เป็นต้น จากนั้นซัดเข้าเบ้าหลอม พอสำเร็จจะได้โลหะ เป็นมันเงาเลื่อมพราย มีความแข็งแต่เปราะ พระคณาจารย์โบราณ นิยมหลอมเมฆพัดมาทำเป็นพระเครื่อง เช่นพระเนื้อเมฆพัดเป็นโลหะผสม อาทิเช่น ทองแดง ดีบุก ตะกั่ว เงิน ทองคำ เป็นต้น ส่วนผสมจะมีปริมาณเท่าใดและใช้กี่ประเภท ขึ้นอยู่กับต้องการพุทธคุณด้านใด เกจิคณาจารย์ยุคเก่า ที่สร้างเมฆพัดอันโด่งดัง เช่นหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นครปฐม หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงพ่อทับ หลวงปู่สุข รวมทั้งสร้างเมฆสิทธิ์ด้วย หลวงปู่ดีวัดพระรูป วันนี้ก็พามาชมพระเนื้อเมฆพัดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ